ผู้ชายโสดเราจะให้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาผู้ชายที่มีแฟนพาแฟนมาด้วยนะคะส่วนลดนั้นก็จะไม่มีค่ะ อืม ส่วนลดนั้นก็จะไม่มีค่ะ
สวยไหมคะทุกคน
ฮัลโหลค่ะ อ่าลงไปแล้วนะ ถามโบทดิก๊อฟเซเว่นหาหาหาโบทไม่เจอ แป๊บนึงนะให้ลงไปแล้วเป็นน้องตัวสูงๆอ่ะใส่เสื้อสีดำอ่ะ
ใส่เสื้อสีดำ พี่โบเจอเขาไหม เอาเซเว่นเหรอ ได้ของแล้วเขาบอก
อ่าเขาบอกได้ของแล้วนะ ถูกกันหรือเปล่าเนี่ย
ถูกกันหรือเปล่าอ่ะเนี่ย พนักงานอะไรอ่ะ ห้าแปดแปดทับหนึ่งสามสองสองป่ะ
เออ
ใช่
อันนี้คือใครเซเว่นไหม เนี่ยเขาก็ก็ก็เด็กน้องสาวพี่ได้ไปแล้วเนี่ย
ว่าแล้วแล้วเขาอยู่ไหนตอนนี้คนนี้เขาอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ไหนอะ ฉันเป็นงง
อืมอ่าแล้วสรุปว่ายังไงเขาเขาเขายังไงเนี่ยเธอได้ของแล้วใช่ไหมของเป็นน้ำยาซักผ้าถูกไหมล่ะ กับกล้วยอ่ะ อ่ะถูกแล้วเขาได้ของแล้วอืม
ถูก ได้ของแล้วนะ หนูโทรผิดหรือเปล่าหนูไปส่งที่อื่นแล้วมั้งเนี่ย พี่อยู่พี่อยู่เซ็นคอนโดนะคะ
งง
งงแล้วหนึ่ง
จริงงงแล้วหนึ่ง
งงแล้วหนึ่งน้อง เอาใหม่ค่ะลูก
ตามมองตามนะคะ นี่คุณดูหางซะก่อนเห็นไหมล่ะ ฮัลโหลค่ะว่าไงคะ แล้วเสื้อผ้าเหรอพี่แป้ง
กำลังมา
กำลังมา
จากยูเนียนไปนึง
จากยูเนียน พนักงานเซเว่นไม่ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหม
สายดิ
จ่ายสิ
เอาหรือมันไม่รอเอาตังค์เป็นบ้าหรือเปล่า
เออ
สงสัยจะทำงานกะดึกจนเบลอน้องเลยพี่ก็สงสารนะแต่กลับมาเก็บแล้ว
โอ้ระวังนะครับ อืม เลย นี่สีน้ำตาลนะตาชัก
ทำไมเขียนกว้างจังล่ะ
อ่ะอาจารย์ สวยเห็นปะล่ะเออ เอออ่ะมาค่ะทุกคนต่อฝั่งนี้ค่ะ ดีๆนะคะอาจารย์อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งอือตืออือตือนะ ทุกคนค่ะดอกไม้ยังไม่ครบพันเก้านะ ขอดอกไม้ครบพันเก้าหน่อยค่ะ ขอดอกไม้ให้เต็มแขนขอมาลัยให้เต็มมือ กระเทยน้อยคนนี้จะไม่ลืมค่ะ การเชื่อม เออ โอ้ยกว่าจะได้แต่ละ งานแต่ละงานเนาะเห็นไหมทุกคน ดีนะไม่ฉีดหน้าผากมาอีก
พอ
ถ้าฉีดหน้าผากมาอีกก็คือ
ฮัลโหลค่ะ
ไม่สามารถจะโดนตรงไหนได้เลย ตามราคาทาง
รับแล้วค่ะ ถูกต้องค่ะโบทถูกต้องใช่ไหมโบทบอกว่าได้น้ำยาซักผ้านะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะได้นะ
เอางง งงเลยงงงงเลยสามงง
อืม โอเค งงงงเลยงง งงเลยงง
เห็นดิ
วินออกมายังคะ อ๋อ ออกมาแล้วนะโอเคโอเคพอดีหนูรออยู่โอเค
มาค่ะลงแป้งนางฟ้าก่อน
อืม
แป้งนางฟ้า
อ่า
ลงแป้งนางฟ้าก่อนเนี่ย
ทุกคนใกล้เสร็จแล้วนะ
ทุกคนใกล้เสร็จแล้วนะแต่ดอกไม้ยังไม่ถึงพันเลยถึงยังอาจารย์
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้ว
คุณขาแล้วอีกเท่าไหร่นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยอีก
ทุกคนส่งดอกกุหลาบให้หน่อย
อีกแปดร้อย ลูกคนหาอีกแปดร้อยค่ะเร็ว
ทุกคนขอดอกกุหลาบหน่อยค่ะ
ทุกคนค่ะขอดอกกุหลาบหน่อยค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วค่ะ ผมใส่ต้องไลฟ์กับป้าตือแต่วันนั้นนะที่แม่บอกอะ
จะนำดอกกุหลาบให้หน่อย
ขอดอกกุหลาบหน่อยจ้าพี่จ๋า ดอกในจ้าโทรกุหลาบในจ้าพี่จ๋า ดีเนาะไม่มีปกติไลฟ์สดต้องมีคนถามเรื่องปลูกผมพอโพสต์ว่าจะไปปลูกผมก็คือจบ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องมีคนถาม
อืม
ใช่ค่ะเอ่อมีคนรออยู่ข้างล่างแล้วค่ะน้องน้องที่ใส่ใช่ค่ะผู้ชายสูงสูง โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่ทิชชู่สีขาวมากนะคะ
ชื่อเลยนะ
ทิชชู่สีขาว
แสดงว่าเป็นทิชชู่ที่ไม่แปลกเปื้อนเลย พี่ทิชชู่สีขาว
เอาพี่กลับเอาเอาด้วยอืม
ทิชชู่เหรอคะอะไรคะ ทิชชู่เปียกเหรอเอาทิชชู่นี่ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อืมคมมากขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ก็นำดอกกุหลาบมาหน่อยเธอมันจะครบแล้ว
เร็วมันจะครบแล้วนะช่วยกันหน่อยเร็ว อีกเยอะไหมอาจารย์
แต่งหน้าลิเกแบบนี้คงสวยมากพี่เอต้องใช้บอก
พี่เอตรงนี้โอ้โหก็หน้าเขาหวานนะน้องก็ต้องสวยแล้วล่ะ แต่เคยเล่นลิเกไหม
ไม่เคย
อ่าเขาวันนั้นเห็นขึ้นไปเล่นลิเกกับพี่แป้งอยู่ <laughs> วันงานว่าพี่แป้งอ่ะอะไรเขาเล่นลิเกเลยนะพี่แป้ง
อะไรก็เรียกละครชาตรี
อ๋อ เล่นละครชาตรี
ต้องซื้อยาแก้ปวดฟันกินแล้วไอ้เนี่ยพอหายปวดปุ๊บปวดฟันปั๊บ ต้องถอนออกให้หมด
จริง
ขอบคุณพี่พลอยค่ะ
พี่พลอยค่ะอีกนิดนึงค่ะเร็ว ความฝันจะใกล้เป็นจริงละ
โอ้ยหนึ่งพันสามร้อยแล้วว่าเธอมันใกล้แล้ว
อืมใกล้แล้วนะคะ
ส่งดอกกุหลาบมาหน่อยตาฉ่ำมงลงมากเมะ
มันใกล้ความจริงแล้วค่ะ
ถึงหน้าสวยมากค่ะขอบคุณค่ะงามค่ะขอบคุณค่ะ
เอาให้ได้นะคะแม่ มองบนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมองบนนะคะแม่
อืม
มันใกล้แล้วนะคน
ทำไงถึงไม่มีหนวดเลยโกนแล้วก็กบค่ะ
มองไปได้นะคะอาจารย์
โกนทุกวันก่อนแต่งหน้าค่ะแล้วก็กบมีเครื่อง ซื้อเครื่องโกนมา
เครื่องกลราคาแบบถูกมาก มันกลดีมากคุณ
เครื่องโกนกับสามหมื่น
เออ ไม่ได้โกงนะเธอแต่เธอไม่รอตังค์เอง
เทคยาไหมคะไม่ได้เทคค่ะ
เขาไม่ว่าไงก็โทรมาถามว่าได้ของถูกต้องไหมก็ถูก
แสดงว่าเดี๋ยวนางคงจะต้องโทรมาใหม่แล้วเดี๋ยวต้องโอนนะต้องขอโอนละกัน
อืม
พี่โบ๊ทเร็วเพราะอาจารย์จะเสร็จละ
รำคาญไหมมีหนวดไม่รำคาญค่ะเพราะว่าโกนตลอด โกนทุกวัน
โกนทุกวัน
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะจ๊ะ
มาค่ะ นั่นแหละพี่แป้งถูกต้อง
แหม ทำเป็นที่สุด
อ่าจบ อ่ะ มาค่ะ
เอาแปรงให้หนูให้แม่หนู
ปาดมาคาร่านะคะทุกคน ปัสมาสคาร่า มาสคาร่า ใครมาคาร่าฉันไปวะ
เอาแม่ปะ
ทุกคนค่ะเร็วช่วยกันหน่อยเลยอีกนิดนึง
อุ้ยขอบคุณพี่จ๊ะค่ะ
พี่จากระหน่ำเหรออาจารย์พี่จ้าพี่จากระหน่ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่จาขอบคุณนะคะ
ไม่ค่อย
พี่จากระหน่ำมาเหรอพี่จา นี่ต้องหาแน่เลยอ่ะ
ทำไม
ก็กับ กับตัวแม่เลยอ่ะ พี่ฮายอาภพรนครสวรรค์ ตัวแม่ ตัวแม่แห่งวงการบันเทิง และลูกทุ่งไทย ไปตลาดอันนี้คือแต่งหน้าไป นี่คือแต่งหน้าไปตลาดนะ
หืม ลุกแต่งหน้าไปเดินตลาดจ้า
ไม่เป็นไร
หนูรู้แล้วที่อาจารย์ยังไอเพราะอาจารย์กินป๊อปคอร์นแน่เลย
ไม่หรอก
พี่ดานะคะอาจารย์ ป๊อปคอร์นอ่ะมันทำให้ไอ งงมาก เธอ
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม
มาค่ะ คุณขาเร็วใกล้แล้วเร็ว อะไรนะคะ หนึ่งสองสาม ปากคนตาล่างฉ่ำมาก อืม อืม หนึ่งสองสาม อืมเลิศ เลิศมาก คุณคะอย่างเงียบกันนะ <laughs> ใช่ไหมอาจารย์เอาไปแล้วนะคะ
ทุกคนดอกกุหลาบใกล้แล้วนะ ช่วยคนละดอกสองดอก
เอาไปกี่พันคนเนี่ยอาจารย์ตอนเนี้ย คนละดอกก็ถึงแล้วเนี่ย คนในไลฟ์เนี่ย
เออดอกกุหลาบใกล้แล้วช่วยส่งให้หน่อย
แล้วฉันใกล้ยังอาจารย์
พี่แพรรี่ต้องมีช่างแต่งหน้าส่วนตัวไหมคะต้องมีค่ะ
ไม่ต้องค่ะปกติแต่งเอง
เธอพันห้าแล้วพันห้าแล้วใกล้แล้ว ส่งดอกกุหลาบให้หน่อย
ตาตา
นี่ไงโทรมาเอาตังค์ละ
อ่า
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
อ่า เดี๋ยวโอนแล้ว
เอา
ขอบคุณพี่ผักกูดค่ะ
กัน
โอนได้ไหมคะพี่แต่งหน้าแล้วอ่ะ โอนเข้าบัญชีหนูแล้วหนูไปกดได้ไหม
เราไม่คิดไปหรอก
แล้วเมื่อกี้ไปไหนมาคะ
มันไม่ทันเนอะ
อ๋อ
ขอไปดูได้ไหม
รอแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวต่อค่ะ
ไม่เป็นไร
พันห้าแล้วพันห้าแล้ว ทุกคนส่งดอกกุหลาบให้หน่อยพันห้าแล้วพันห้าแล้ว
อืม พันห้าแล้วค่ะเร็วพันห้าแล้วพันห้าแล้วพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้า
พี่แพรรี่จ่ายนะค่าแต่งหน้าเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่แสน
แสนกว่าบาท
แสนนิดๆค่ะ อันนี้เรื่องจริงแต่งหน้าเดือนละแสนกว่าบาท ไม่รวมค่าเสื้อผ้านะคะ จริงมันคือความจริง
ที่ เขาแต่งทุกวันเลยค่ะคุณขา สามสิบเอ็ดวันแต่งไปแล้วหกสิบวัน
อืม เดือนหนึ่งมีสามสิบเอ็ดวันแต่แต่งหน้าไปแล้วประมาณสามสิบแปดวัน อันนี้เราอะไรลิปใช่ปะ
ใช่ค่ะอาจารย์แล้วจะให้อาจารย์
ทุกคนจะทาจะทาลิปแล้วก็จะ
ใส่วิก
ใส่วิกแล้วอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่า
ใกล้ยังใกล้ยัง
เหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
เร็วค่ะทุกคนช่วยกันเร็วเดี๋ยววันนี้ทาลิปแพรรี่ดีกว่า
มา
ชมพู ผสมส้มแล้วกัน
โอ้ยขอบพระคุณทุกคนที่จะทำให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงนะคะเออ
ขอขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ ที่ช่วยกัน ทำให้ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จ
ถูกต้องจ้า ขอบคุณพี่ทิชชู่สีขาวนะคะขอบคุณค่ะ
พี่ชูสีขาวก็ยังอยู่เหรอเลิศว่ะ
อืม
พี่ชูชูเป็นคนเลิศค่ะ ขอขอบคุณพี่ชูชูสีขาวนะคะ วันนี้เทปสุดท้าย บอกพี่หนารอก่อนห้าชั่วโมงนะ
อุ้ยขอบคุณพี่พลอยขอบคุณพี่จ้าขอบพระคุณทั้งคู่เลยค่ะ ขอบพระคุณทั้งคู่เลยค่ะ
จริงๆอ่ะน่าจะบอกเขาเนาะพี่แป้งบอกว่าเรามันไม่ทันให้เขา โอนเข้าเขาไม่ได้เหรออะไรเงี้ย
เขาบอกมาแล้วเมื่อกี้นางบอกไม่ได้
ไม่ได้น้องก็ต้องรอนานเลยหรอวะ
ก็ต้องรอค่ะเพราะว่า
ไม่ใช่ความผิดเรา
เพราะว่า นี่ลงไปรอเป็นชั่วโมงเกือบยี่สิบนาทีเลยนะ
จริงเราไม่เราเราคือเราก็รีบด้วยอ่ะ เฮ้ยอาจารย์แบบเลิศมากอะ
อะไร
คาง
เหรอ
อืม
ทำไม
โดนไปคือเป็นแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
ตรงนี้คุณตา
เป็นคางเลยอ่ะ คือเลิศเลยอ่ะ
คางสวยมันก็ทำให้ปากสวยนะมันเล้ากับปาก
ใช่มันเราก็หน้าแล้วก็ปากเรา อันนี้ผสมสองสีค่ะคุณ
ตา ตา ตาเออมองตรงมองลงนะ
อ่า เลิศ
อ๋อพอปากมาแล้วฉ่ำเลย
ตาไหม
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบพระคุณค่ะโอ้ยมีหมามาวิ่งพี่เบิร์ดขอบพระคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับชื่อเบิร์ด
พี่เบิร์ดส่งอะไรน้องหมาให้
เลิศ
น้องหมาคอกกี้
ตาแบบเป็นนี้เลย
เออวันนี้ตาแบวอ่ะ
อีแตกแตกอีตื้อเลยเอาอะ
แวะมาทักทายครับขอบพระคุณค่ะพี่เบิร์ด
เลิศที่เบิร์ดน่ารัก
โอ้ยพี่เบิร์ดส่งคอกกี้ให้ขอบพระคุณค่ะ
ผู้ชายผู้ชายชอบแน่ๆนะ เสียงผู้ชาย
มี
โอ้ยปากสวยอ่ะวันนี้ปากสวย
มีเขานับไหมอาจารย์นี่เราเราเราก็นับได้พันเก้าไหมคะ
ไม่ไม่คนละอันกัน
โอ้ยนะคะดอกไม้ก็ยังต้องเข้าอยู่นะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วว่าได้หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามดอกแล้วใกล้แล้ว
ดอกไม้ก็ยังต้องเข้าอยู่นะคน
ลองดูนะ
คุณดอกกุหลาบใกล้แล้ว โอ้
เฮ้ยครึ่งหนึ่งแล้วเหรออาจารย์
ย เสร็จแล้วบรรลุ
เอามา
อ่ะได้แล้วเหรออุ้ยเร็วจังอ่ะต่อยพันเก้า
อืม <laughs> ไม่ต้องไปแล้วค่ะโทรยกเลิกเขาไปเลย
ให้พี่ไฮมาที่คอนโดแทน
มาสคาร่าอยู่ไหนเอ๊ะเอ๊ะที่เราคนไทยนะเออ
โอ้ยปากสวย
ให้พี่ไฮมาที่คอนโดแทน
นี่ดูความละเอียดของช่างหน้านะคะซึ่งนานๆจะทำที
ไม่เพราะวันนี้เป็นเทปสุดท้ายค่ะ <laughs> แรงว่าน่าจะทำที
ทุกคนรอดูใส่วิกนะจ๊ะ
ใส่ลิปบุ๊กก่อนนะพี่โวลแล้วเดี๋ยวค่อยนี่ มาอาจารย์หยิบมา
ใช่เพราะว่าชุดมันใส่อย่างนี้ได้
ใช่ เดี๋ยวขอดูซิว่าหนวดมันไม่ติดหรือเปล่า เออติด เดี๋ยวจะกิดอะไรเนอร์อีกนิดนึงเดี๋ยวให้อาจารย์เคี้ยวก่อน จะกิดอะไรเนอร์สักนิดหน่อย
กินทำไม
ให้มันหน่อยเนี่ยให้มันแบบว่าตรงขึ้นมาข้างบนฝั่งนี้มันเบี้ยวนิดนึง
เออ
เออใส่ให้มันอ่ะมา ให้มันแบบดูดิบดูดี
ต้องกลับนะ
อืม อืมนะคะ คุณขาดอกไม้ครบบรรลุแล้วก็ยังส่งมาให้ได้นะ ใช่ไหมอาจารย์บรรลุเรื่องส่งได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ
ลองช่วยดู
โอเค เลิศ
อุ้ยตาสวยมากเหมือนตาเหี่ยวเลย
อืมใช่สวยมากเลยแบบมีเทเลซ่า เรียบร้อย เราจะพ่นน้ำน้ำมนต์ให้อาจารย์ก่อน กุญแจอยู่นี่
ไป
อืม สเปรย์ก่อน รับกันนะครับ อ่ะว่าเดี๋ยวใส่วิกกัน อ่ะกินก่อนอาจารย์พูดคุยก่อนอุ้ยใส่ต่างหูด้วยหรือเปล่าวันนี้
มันมีคู่ไหมป่ะ
มีค่ะ วันนี้เทปสุดท้ายให้เกียรติรายการ มาค่ะ ก่อนลา
ก่อนจะลา ขอคำสัญญาไว้ก่อนเอ
อืมไม่ได้ก่อนจะลาขอดอกไม้ค่ะ
อ
ขอคำสัญญาสักหน่อย
ก่อนจะลาขอดอกไม้ สักพันเก้าร้อยดอก เยอะ <coughs>
นี่
อืม
เอาอันนี้ไม่ต้มหูต้มใจ
เออนี่ต้มหูต้มใจ พอนี่เทปสุดท้ายให้ให้ให้เกียรติเขาหน่อยให้เราดูมีอะไรอะไรหน่อย บอกว่าพี่อยู่คนเดียวแล้วพี่จะต้องไปงาน แล้วน้อง เป็นความผิดของน้อง แล้วจะทำยังไงเนี่ย โอนก็โอนไม่ได้แทนที่จะโอนเข้าบัญชีน้องแล้วน้องไปกดให้พี่หน่อยก็น้องก็ไม่ต้องรอละ วีนไหมพี่แบงค์ สามเอ็ม คูณมันคือสามเอ็ม สวยเนาะ
สวยบ้าทุกคนดูทุกคนดู
สวยเนาะอันนี้สวยเนาะ วันนี้เทปสุดท้ายให้เขาหน่อย ให้กับแม่หนาหน่อย
ยิ้มแบบ ยิ้ม
ยิ้มไม่ออกอ่ะ
ยิ้มไม่ได้ยิ้มแล้วฟัน
ยิ้มไม่ขึ้นอ่ะยิ้มไม่ออกอ่ะ
ฟันล่างมันไม่ยิ้มอ่ะฟันล่างไม่ยิ้ม
ยิ้มไม่ออกอ่ะ มันยิ้มไม่ได้อ่ะอาจารย์เออมันต้องจือปากเดียวเลยเหรอ
อืม
ยิ้มไม่ออกจริงๆโอ้ยนี่ตาฉัน
ไป
ไปใส่วิกกัน
มาวิกมา
มา พี่โมใส่วิกกันครับ เสร็จแล้วครับอาจารย์ต้องนั่งอย่างนี้
มา <coughs> ทุกคนมาดูแพรรี่ใส่วิกนะคะ จะอัญเชิญองค์และองค์แพรรี่จะลงแล้ว
แล้วพี่ นั่งนี้ค่ะ อ่ะพี่มด จะเอาตังค์ลงมาให้เขาก่อนไหมเออ
ใช่พี่จะเอาตังค์ลงให้เขา
เออ
คีย์การ์ดอยู่ไหน
อ่ะ ทีนี้ค่ะอาเจ
หนึ่งร้อย
เออนิดนึงอันนี้ตาส่งมาค่ะพี่วอใครจับข้างหน้าใครจับข้างหลังจับข้างหน้ามา
ในวิกกันไหนอันนู้นอ่ะ
นี่อันนี้ค่ะใช่
สวยหรือเปล่าเนี่ยมาดูสิ
เออมาดูสิ
ทำอะไรให้มันสวยมันฉ่ำบ้าง
มา
เฮ้ยกำลังตอนใส่วิกยาอย่าอย่าไลฟ์นะเดี๋ยวมันหาว่าชากหัวกันอีก
ไปไม่ใช่อะไปไปไป องค์องค์องค์มาแล้วท่องนะโมด้วยท่องคาถา
เอาแล้วนะโอ้นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
อ้าวคนเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
อุ้ยคนเมื่อกี้ไม่อยู่แล้วอ่ะ
อ้าว พี่ไพวันไปไหนแล้ววะ พี่ไพวันคะ
น่ารักป่ะ
เมื่อกี้พี่แต่งอยู่เลยอ่ะพี่ไพวันไปไหนแล้วเนี่ยตายละ พี่ไพวันกลับมาก่อนเจ๊แม่
มองหมด
เจ๊เหรอไม่เอาเลยเหรอ
โอเค เจ๊ไปไหนแล้วเนี่ยตายแล้วแล้วเจ๊ก็มาทิ้งให้ฉัน อะไรเนี่ย
สวยว่ะ นี่สิ สวยว่ะอุ้ยจายคนนี้น่ารักว่ะ อะไรกล้องสดหรือกล้องจริงอะอาจารย์
กล้องจริงเลย
พูดจริงเหรอ
หน้าแบบหน้า
อุ้ยน่าสวยมากเลยอ่ะ
ใช่หน้าแบบไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลย
เออถึงว่าเพราะไม่มีฟิลเตอร์ในบนหน้าก๊อฟ
ไม่มีฟิลเตอร์เลย
เออเออสวยสวยสวย เพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นคนแต่งหน้าสวยอะเนี่ย
สติลูก เออสติลูกก๊อฟ
สติลูกกอล์ฟเหรออุ้ยน่ารักว่ะ
สติลูก อ้าวพี่ไพพี่ไพวันไปแล้วเหรอ เนี่ยพรุ่งนี้ออกรายการเอาแบบนี้เลยนะ
เอาอย่างนี้เหรอเราจะต้องหวานหวานเนาะแม่เนาะใช่
หวานหวานอย่างนี้นะ หวานหวานขอ ขอเป็นภาพจำหวานหวานพรุ่งนี้
จริงสวย
ลุกคืนมง
อุ้ยสวยว่ะ
ขอ
เออฉันบอก
มันไม่ได้เพราะหน้ามันไม่มันไม่ใช่เพราะว่าเธอแต่งหน้าจ้ะมันมันมาจากวิกแล้วก็คางแล้วก็ฟิลเลอร์
ไม่แม่แต่ว่ามันทำให้หน้ายาวจริงอุ้ยแต่หน้ายาวจริงอาจารย์เห็นปะ
อู้แต่ที่นี่เติมเติมพลังสวยเนาะ
เนาะ สวยเนาะ
เออแต่ยิ้มไม่ได้นะคะ
อุ้ยหน้ายาวมากเลยอ่ะ
<laughs> ยิ้มไม่ได้
แต่
เนี่ยอาจารย์ดูดิ
อาจารย์แต่อาจารย์ยิ้มแบบนี้กำลังสวยนะ
นี่ดูดิหน้ายาวมากเลยดูเป็นผู้หญิงมากเลยอ่ะสวยเนาะ
เอองงอุ้ย คางสวยมาก
เฮ้ยสวยอ่ะ
พี่ก็ถ่ายนะฮะนะ
เฮ้ยสวยว่ะ
เดี๋ยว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 นี้ค่ะ
เออสวยมากเลยอ่ะ
ทำให้คางสวย เดี๋ยวจะส่งให้พี่หมออ้ำดูว่าคางใช่
สวยอ่ะไม่แล้วพอ
ให้คางมันสวย
ผมมันสูงอะไรอย่างเงี้ยสวยเออผมมันอย่างเงี้ยมันสวยมันต้องมีสูงสูงอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยสวยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบอกว่ายอกันเก่ง
ไม่แต่มันสวยจริงค่ะ
ค่ะ สวยก็คือสวยค่ะ
ปกติฉันไม่เคยเห็นเขาสวยอย่างนี้ฉันแต่งหน้ามาครบปีพอดีว่า
โอ้ลกมากข้างหลัง
มาขนาดข้างหลังลงที่ไม่ได้มันเอออิ่มมาก เออสวย เลิศเออวันนี้อุ้ยวันนี้หน้ายาวสวยว่ะ เลิศค่ะ
เดี๋ยวฮะอวย
อันนี้ไม่ได้อวยหน้าตัวเองนะอวยพี่หมออ้ำเออพี่หมออ้ำอ่ะฉีกคางเลิศ
คางเออคางมาทำให้ดูแบบละมุนเนาะ
ฝั่งนี้ด้วยพี่โอเก็บฝั่งนี้หน่อย
แล้วข้างหนูเหรอ
โว้ยเก็บฝั่งนี้ก่อน
พักก่อนค่ะ
หนูทำมาขนาดนี้ยังไม่ละมุนอีกเหรอแม่
สวยว่ะ สวยมากสวยเลยอ่ะ
สวยอยู่ไหม
สวยมากเดี๋ยวไม่ได้สวยอยู่สวยเลย
ทุกคนสวยไหมสวยส่งของขวัญให้หน่อย
ไม่สวยเลย
ใครคิดว่าลุคนี้ผ่านช่วยส่งของขวัญให้ด้วยค่ะ
อันนี้อยู่ใช่ไหมพี่ว่าจะฉันติดอันนี้ไม่ได้ไปดู
อุ้ยเจ็บเหรอคะแม่
เปล่ามัน
ไม่ใช่นางขนลุก
ขนลุกเมื่อกี้
นางขนลุกขนพอง
กันไกลหน่อยหนู
ใครคิดว่าสวยคนส่งของขวัญให้หน่อยจ้าอุ้ยมีใครอุ้ยอยากกินลอดช่องขอบคุณลอดช่อง
เขาส่งรถช่องเราให้เหรอ
ทุกคนค่ะช่วยส่งลอดช่องให้แพรรี่หน่อย
อย่างนี้เหรอแม่ขอบคุณลอดช่อง
ว้าว
หวานจังอย่างนี้เหรอ
โบแสดงว่า
ว้าวขอบคุณลอดช่อง
วันพรุ่งนี้ต้องดูแล้วทำผมนะทรงมาดามแพมมาที่มันขึ้นมาหน้ามันยาวแล้วก็เป็นเปียแล้วแต่เราดูโบ
หวานจัง ว้าวขอบคุณลอดช่อง หวานจัง ว้าวขอบคุณลอดช่อง
จะทำที่หาเรื่อง
แม่เดี๋ยวเจ็บนะ ตึงเลยใช่ไหมคะ
ตึงตึง โอ้
อืมจบ
ว้าว
เลิศ
หวานเจี๊ยบ
ปะค่ะ
ขอบคุณลอดช่อง หวานเจี๊ยบ
สวยมาก
ทุกคนดูแค่นี้พอแล้วนะไปละ
เลิศ
ไปแล้วค่ะ
สวยเนาะ
ขอบคุณจ้าไปแล้วนะจ้าขอบคุณจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า